สร้างสรรค์ผลงานดีๆกันสักเรื่องละกัน ก็เลยออกมาเป็นเรื่องค่อยๆรักครับผม
อย่างเรื่องนี้มันเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างคะ
ความจริงแล้วอย่างที่รู้กันเอ่อเรื่องนี้มาจากหนังสือนิยายเนาะที่เป็นที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากโด่งดังมากแล้วคุณเมอร์ที่เป็นคนเขียนก็เขียนไปเยอะมากนะสามเล่มนะครับยาวมากถ้าใครเคยอ่านก็น่าจะรู้ว่าเป็นซีรีส์ที่เอ้ยเป็นนิยายที่ค่อนข้างจะ slow burn เนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามชื่อเรื่องค่อยๆรักเลยนะครับผมก็เอาจริงๆมันมีมันมีหลายมุมมองหลาย dimension ที่อยู่ในเรื่องนี้เราคิดว่าทุกเส้นเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้กันเลยครับ
อืมอ่ะถามนักแสดงบ้างค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างหมายถึง
เป็นไงเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้เออได้มาเล่น
อ๋อ ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แบบการเรียนรู้ของผม ก็เหมือนกับตัวละครแหล้วครับเพราะว่าตัวละครก็แบบเป็น first jobber ส่วนเนี่ยการที่ผมเข้ามาในวงการเนี้ยก้าวแรกมันก็เป็น first jobber เหมือนกันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
ครับผม
ครับผมเรื่องนี้ก็จะเล่าก็จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เอ่อของตัวละครแต่ละตัวละครในบริษัทก็จะมีทั้งคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นเอ่อเลขาคนที่เป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเล่าถึงถึงความยากลำบากในการทำงานร่วมกันแล้วก็ความสัมพันธ์แล้วก็ความรักครับใช่ฮะ
เรื่องแรกซีรีส์วายไหมของพี่แมน
ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สำหรับผมไม่ว่าจะซีรีส์วายหรือไม่ซีรีส์วายซีรีส์ซีรีส์เรื่องไหนๆสำหรับผมก็มันก็เป็นบทบาทที่ผมต้องต้องต้องทำงานหนักอยู่แล้วต้องทำการบ้านหนักพอสมควรอยู่แล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าเป็นซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์อะไรครับก็ ก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันหมดครับ
ครับอ่ามาถึงคุณอาครับของคุณอายังไงครับคุณหญิงสาวสวยในเรื่องนี้ครับ
ผู้ชายเต็มไปหมดเลยเนาะ
เออยังไงครับอา
ดีมากเลยพลังงานดีมากที่กองถ่ายอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นเลยได้ไปสัมผัสว่าหนึ่งพลังงานแบบเอ่ออาหารตาพลังงานอีกพลังงานอีกหนึ่งพลังงานพลังงานแห่งความตั้งใจทำงานของน้องๆ เพราะว่าตัวตนจริง ๆ ของพวกเขาก็ไม่ได้เหมือนในตัวละครด้วย แล้วก็เป็นการแสดงอ่ะแล้วก็แสดงได้อย่างแนบเนียนแล้วก็อินมากๆ อะไรอะไร อ๋อปากแดงอ๋อเออแต่ส่วนของอาก็เป็นการแสดงนะ เพราะว่าตัวจริงอ่ะเป็นคนน่ารักมาก แต่ว่าพี่หญิงอ่ะมันเป็นคนร้ายกาจ แต่ก็ต้องบอกว่าพี่หญิงเขาก็เป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยาทำให้เขาสองคนเนี่ยมีความรักความผูกพันสร้างความเข้าใจกันมากขึ้น ต่างๆนานาอาว่ามันเป็นรสชาติของซีรีส์ที่แปลกใหม่มากขึ้นสำหรับซีรีส์วายรวมถึงคนที่ไม่วายเนี่ยก็สามารถมาดูเรื่องนี้ได้อาว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ของคนที่เพิ่งเข้าทำงานในออฟฟิศ มีความรักในออฟฟิศ มีความขัดแย้ง และจัดการกับใจตัวเองยังไงเอาว่ามันน่าสนใจน่าดู แล้วก็ทุกคนตั้งใจทำงานมากภาพสวย
ครับผม
คือมันไม่ได้แบบ รักแล้วข้างรักอ่ะ แต่มันเป็นอะไรที่ค่อยๆรัก มันเป็นแบบ มันแตกต่างว่าไหมเออมันเป็นซึมซึมก็เหมือนกับชีวิตของพวกเราทุกคนแหละที่แบบว่าเวลาเราจะรักใครสักคนอ่ะมันจะซึบซึบค่อยๆซึบเข้ามาเออแล้วเราเป็นคนดูอ่ะอาเป็นแบบสาววายด้วยหรอป่ะเออแล้วอาเป็นคนดูแล้วอาก็จะค่อยๆรู้สึกถึงแบบความรู้สึกที่มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงของเขาทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยน่าติดตามมากๆแล้วใครใครเป็นแฟนนิยายก็ได้ดูได้เห็นเป็นภาพแล้วนะคะ
เอาจริงๆมันมีหลายเส้นเรื่องมากๆนะครับในเรื่องเรื่องนี้เนาะมันไม่ได้มีแค่เส้นเรื่องของแบบความสัมพันธ์ความรักหรืออะไรเงี้ยมีเส้นเรื่องของการทำงานมีเส้นเรื่องอีกอีกเยอะมากๆจริงๆครับผมที่อยากจะเล่าออกมาในเรื่องเรื่องนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วเดี๋ยวไปรอรับชมกันดีกว่าเนาะครับผม
เออ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่อะคะ
ปีหน้าครับผมแน่นอนครับ
นับนับนับเดือนแล้วนับเดือนแล้ว
ต้นละกัน
ปีหน้าปีหน้ามีตั้งสิบสอง
ต้นปีหน้า
ต้นต้นละกันต้นละกันนะต้นละกันนะต้นละกัน
เดือนค่ะ ต้นปีหน้าเหรอ ไตรมาสแรก
คาดหวังความฟินเรื่องนี้มันจะฟินขนาดไหนคะ
จิ้นฟินขนาดไหน
คือถ้าถามว่าจิ้นฟินขนาดไหนเนี่ยผมบอกเลยว่าความจริงแล้วตามตามตัวนิยายมันก็มีมันก็มีบางส่วนที่เป็นที่เป็นเส้นเรื่องเส้นเรื่องของอ่ามีความจิ้นมีความฟินอยู่แล้วแต่ว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รู้จักเรื่องนี้หรือเคยอ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้สนเหมือนแบบว่าโฟกัสแค่เรื่องจิ้นหรือฟินเพราะว่าในนิยายอ่ะมันมีเส้นอย่างที่บอกไปมันมีเส้นเรื่องอีกเยอะมากๆที่
มันมีความงดงามหลายแบบมากเรื่องนี้
ใช่มันมีความงดงามหลายแบบมากที่ที่แบบว่า ที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้รอติดตามแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆนิยายหลายคนก็รอติดตามเส้นเรื่องอื่นๆไม่แพ้กัน
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
เอาคำเดียวกันเลย
ไม่